มัชฌิมาปฏิปทาคืออริยมรรคมีองค์แปด ตัวอนัตตาตัวเห็นเกิดดับ ก็คือตัวปฏิจจสมุปปาโทสายเกิดสายดับ อันเดียวกันหมด นะ เห็นตรงนี้คือเห็นมัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลาง ดังนั้นเราต้องดำเนิน ชีวิตอย่างพอดี นะพระองค์ก็เลยสอนอย่างฆราวาสก็หากินเป็นธรรมโดยไม่เครียดครัดทำตนให้เป็นสุขอิ่มหนำแบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญไม่กำหนัดไม่โมเมาไม่ลุ่มหลง มีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้น ทำกิจการงานทำได้มีสัมมาอาชีวะใช่ไหม ขณะที่มีสัมมาอาชีวะคุณต้องมีสัมมาวาจาคุณต้องมีสัมมากัมมันตะ นะ สร้างเหตุให้พร้อมนี่คือมรรคแปดดำรงอยู่บนโลกได้คุณเป็นโสดาบันได้ในเพศฆราวาสสกทาคามีนาคามีอย่างเงี้ยนะเป็นอริยบุคคลในเพศฆราวาสได้ ศีลห้าบริบูรณ์มั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เธอคือโสดาบัน มั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และเธอมีการให้ทานโดยวางจิตถูกต้องละความตระหนี่เป็นมลทินเธอคือโสดาบัน มั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เห็นอริยสัจสี่เธอคือโสดาบัน มั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และเธอมีศีลห้าสามข้อแรกมีสัมมาวาจาสี่ข้อเธอคือโสดาบันเห็นไหม ตั้งห้าสิบกว่านัยยะนะรวบรวมไว้ให้เราก็ไปตรวจดู นะถ้าตรวจดูเครื่องตรวจสอบแล้วเรามีคุณธรรมครบตามนั้น ก็พระเจ้าให้พยากรณ์ตนและตนนั่นแหละว่าเราคือโสดาบันแล้ว นะว่าไม่มีใครพยากรณ์ใครได้ นะ พระเจ้าบอกเพราะกระแสแห่งธรรมย่อมถูกต้องบุคคลใครเล่าจะพึงรู้ได้นอกจากตถาคต ไม่มีใครรู้ได้หรอก พระองค์ผู้เดียว นะ ดังนั้นจึงไม่ต้องหวังการพยากรณ์จากคนอื่นเลย เขาบอกเราไม่ใช่ก็ไม่แน่เขาบอกเราใช่ก็ไม่แน่นะเพราะคนอื่นมาบอกแทนเราไม่ได้ นะ ตัวเองก็รู้ตัวเองดีที่สุดว่าเราฟุ้งไหมเรายังยึดไหมศีลเราดีไหม ปัญญาเราพอไหมสมาธิเราดีไหมมันไม่มีใครรู้เท่าตัวเราเองหรอกนะ พระเจ้ามีเกณฑ์ไว้ให้หลักเกณฑ์นี้พระเจ้าเป็นคนบัญญัติไม่มีใครบัญญัติได้ด้วย พระเจ้าผู้เดียวเท่านั้นและเราก็ทำตามเกณฑ์แค่นั้นเอง ก็สามารถที่จะพ้นทุกขติ วินิบาตนรกได้แล้วนะอืม